สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมอยู่กับ BCM Channel นะครับกับเกม FC ยี่สิบสี่ นะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ mod นะครับ ใครที่ลง mod อยู่นะครับ ตอนนี้ mod เวอร์ชันใหม่นะครับได้ออกมาแล้วนะครับสำหรับ ตัวไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดาวน์โหลดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เสริมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะ mod พวก LogoTv นะครับหรือโลโก้ถ่ายทอดสดนะครับ ตัว mod เองก็สามารถลงได้เหมือนกันนะครับ
Clubs in English football.
อย่างในส่วนของโลโก้ทีวีนะครับซึ่งตอนนี้นะครับที่เรายังไม่ได้ทำการลง
I'm Guy Mowbray, joined for commentary by Sue Smith, and Old Trafford is alive with expectation
mod นะครับ จะเห็นแค่เป็นรูปสัญลักษณ์ของ
ahead of Manchester United against Liverpool.
ตัว พรีเมียร์ลีกเฉยๆ นะครับ
Well, what a game this promises to be.
ที่ผม แนะนำ ก็คือมันจะ เป็นโลโก้ของทาง
Two really successful teams over the years. And you think United have the advantage of being
ช่องถ่ายทอด สดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น True Vision beIN นะครับ beIN Sport หรือ
Real opportunity. No danger with that. Too easy to keep.
ของเยอรมันก็จะเป็นช่องอะไรผมจำไม่ได้
for the keeper in the end.
Here's how Manchester United line up.
พี พี ที วี ไหม ครับ
Andre Onana is in goal.
ก็มีทำการให้เราสามารถนะ
Victor Lindelof starts with Diogo Dalot in the fullback positions, and they go with just one in attack.
ครับดาวน์โหลดมาติด ตั้งได้นะครับ เดี๋ยวเราไป ทำการโหลดนะครับตัวไฟล์ mod เวอร์ชันใหม่กัน เลยนะครับผม
This is the Liverpool starting line.
ครับก่อนอื่นเราก็มาโหลดไฟล์ mod ก่อนนะครับ ก็เข้ามาในเว็บตัว ImStudio Mod นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้นะครับ ก็คือเข้ามาโหลดนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ มันก็จะมีอยู่ สาม part นะครับ สาม part ที่เป็นตัวไฟล์ mod นะครับ แล้วก็อีก หนึ่ง part นะครับที่เป็น part squad นะครับ อันนี้ก็ต้องเอาไปลงในส่วนของ squad เองต่างหากนะครับผม ก็เดี๋ยว โหลดเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำอีกรอบหนึ่งในการลงตัว squad ไฟล์นะครับ เผื่อใครยังลงไม่เป็นนะครับผม การดาวน์โหลดก็เช่นเคยนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ ก็มันอาจจะมี pop-up หน้าอื่นขึ้นมานอกเหนือจากหน้าที่ดาวน์โหลดนะครับ ให้เราปิดไปจนกว่าจะเจอหน้าที่เป็นอย่างนี้นะครับ มันขึ้น Human นะครับ แล้วก็ติ๊ก Human ตลอดนะครับผม ติ๊ก Human ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่ามันจะเจอ Get Link นะครับ โอเคนะครับ พอเข้ามาถึง Get Link เสร็จแล้วนะครับ อยู่ใน เว็บไซต์ของ Mega นะครับ เว็บไซต์ของ Mega นะครับ ให้กดดาวน์โหลดนะครับ ก็รอเขาโหลดนะครับผม ตัวไหนที่ไม่ใช่นะครับ ที่เป็นชื่อไฟล์นะครับ ซึ่ง ตัวไฟล์ดาวน์โหลด แล้วแต่ใครจะใช้เบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งผมใช้ตัว Brave นะครับ มันก็จะมี pop-up ขึ้นมาแจ้งเตือนครับ อย่างตัวไหนที่ไม่ใช่ก็เราลบทิ้ง หรือไม่ต้องดาวน์โหลดก็ได้นะครับนะครับ แล้วก็เอาเฉพาะที่เป็นไฟล์ที่เราต้องการครับ ได้ครบทั้ง สี่ ไฟล์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันเลยครับผม ก็หลังจากเราได้ไฟล์ดาวน์โหลดมาครบหมดแล้วนะครับ มันก็จะเรียง part ให้เราอยู่นะครับนี่ครับ part หนึ่ง part สอง part สามนะครับ แล้วก็เป็นตัว squad นะครับ ให้เราก็ extract ออกมานะครับ หลังจากที่เราแตกไฟล์เรียบร้อยนะครับ ให้เรามาที่ตัว FIFA Mod Manager นะครับอ่าจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี mod ตัวเดิมอยู่นะครับ คือตรงนี้นะครับ ให้เรากดอ่า delete mod ทิ้งให้หมดนะครับผม หลังจากที่เรา delete เสร็จแล้วนะครับ ให้เราลบทิ้งเลยก็ได้นะครับผม ลบออกไปนะครับ ทั้งตัวที่เป็น base นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะขึ้นเครื่องหมาย กด remove ออกไปให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็เอาตัว mod base ใหม่เข้ามานะครับ ทีละ part เลยนะครับผม เสร็จแล้วก็ apply ทีละตัวเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากเรา apply mod เสร็จนะครับ ก็ให้เราไปที่ตัวเกมนะครับ กด run เกมนะครับ พร้อมกับกด launch นะครับ ในตัวของ FIFA Mod Manager นะครับ หลังจากเข้าเกมมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัว setting นะครับ แล้วมาตรงตัวโปรไฟล์นะครับ มาที่ตัวตัว Save Squad ก็ได้นะครับอ่ะให้เรามาดูชื่อนะครับ ชื่อที่มีไฟล์ Save Squad ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปเอาตัวไฟล์ Squad ที่เราโหลดมานะครับ เอามาลงนะครับ ต่อมาเรามาลงตัว Squad นะครับ ก็ให้ extract ออกมาเช่นเคยนะครับ แตกไฟล์นะครับผม มันก็จะเป็นไฟล์อย่างนี้ออกมานะครับ ให้เรากด copy นะครับ แล้วก็ไปที่ แล้วก็ไปตรง document นะครับผม แล้วก็มันจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า FC24 นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ setting นะครับ ให้เราวางนะครับ ตัว squad ที่เราก๊อปมาเลยนะครับ paste ลงไปเสร็จนะครับ แล้วก็เข้าเกมนะครับ เพื่อที่จะไปทำการโหลดแล้วก็เซฟตัว squad ตัวนี้นะครับ เราเข้าเกมมาแล้วก็ไปที่ตัว setting เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้จะไปโหลดตัว squad นะครับที่ ดาวเราได้เอาลงมานะครับ ไปที่โหลด squad นะครับผม มันจะต้องโอเคเนี่ยครับ ชื่อเขาเป็น สิบห้า global นะครับ ให้เรากดโหลดเลยนะครับ โหลดเสร็จแล้วก็เซฟ เซฟทับไปเลยนะครับ โอเคผมเซฟทับไปเรียบร้อยเลยนะครับผม ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการลงตัว base ไฟล์ของตัว FC24 ตัวใหม่นะครับผม เรามาลงตัว mod LogoTv กันต่อเลยนะครับอ่าตอนนี้เราใช้ตัว mod base ของเราเป็นตัว TU สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวโลโก้เองนะครับ ก็ต้องไปเลือกดาวน์โหลดที่เป็นตัว TU สิบ นะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้นะครับที่เป็นโลโก้ FC ยี่สิบสี่ นะครับ Title นะครับเขาบอกแล้วนะครับว่าเป็นตัว ที สิบ นะครับ เราก็ต้องไปโหลด ที สิบ นะครับผม อ่ามันก็จะมีโลโก้หลักๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับก็จะมี Fox มี Sky Sport มี beIN Sport นะครับ แล้วก็มี พี พี ที วี นะครับอ่า True นะครับผม True ของไทยนะครับนะครับ True Sport นะครับหนึ่ง สอง สาม นะครับผม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้แล้วกันนะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วนะครับนะครับ มันก็แล้วแต่จะเลือกลงนะครับ อยากได้อะไรก็ลากลงให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ค่อยไป apply นะครับ คือถ้าเราลงถูกเวอร์ชันนะครับ มันจะไม่มีอะไรเด้งแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ แต่ถ้ามันผิดเวอร์ชันมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้ของผมโหลดตัว ที สิบ นะครับ ผมใช้ base ที สิบ นะครับ ผมก็ต้องไปโหลดตัวไฟล์ที่เป็น ที สิบ เหมือนกันครับ ซึ่งถ้ามีตัว base ที สิบ ออกมาแล้ว ยังไงพวกไฟล์ที่เหลือเขาก็คงอัปเดตตามมาเหมือนกันนะครับผมเพิ่มเติมนะครับ เผื่อใครจะยังไม่ทราบนะครับ การที่เราจะใช้ตัว FIFA Mod นะครับ เราต้องมาตั้งนะครับตัว Location นะครับ ที่จะให้ตัวเกมไปเรียกใช้ไฟล์ mod นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ จะเรียกง่ายๆ ก็อาจจะเป็นที่อยู่นะครับ ของการที่จะไปเรียกไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาใช้นะครับผม เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ทั่วไปตรงนี้เลยนะครับ ผมพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ กด Launch Game แล้วก็โปรแกรมนะครับ เวลาเราลง mod ใหม่นะครับ ก็ต้องทำอย่างนี้เสมอนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูหลังจากลง mod ตัว LogoTv เสร็จแล้วนะครับ ว่าเราเข้ามาแล้วมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ
Frenetic, tension-laden action.
ตอนนี้ก็อยู่ในตัว
That's what we expect when
พรีเมียร์ลีกนะ ครับ โอเคนะครับ
it is a meeting of two Northwest rivals
ก็ ตัว mod LogoTv นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะ
and one of the biggest games in English football without any shadow of a doubt.
ครับ เป็น True นะครับ ตรง นี้ที่ลงไว้เป็น True Sport นะ
Manchester United against Liverpool coming up here at Old Trafford.
ครับ นะครับ
I'm Derek Ray.
ก็ถ้าใครอยากได้โลโก้ของ
Joining me for commentary is Stuart Robson.
อะไร ก็ลงตรงนั้นไปเลยนะครับผม
And Stuart, we're both thoroughly looking forward to this one.
โลโก้ ก็จะขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นการ
Absolutely. And this is one of the great rivalries, Derek.
ลง mod นะครับ คร่าวๆ นะครับ
And I think it's fair to say there's not a lot of love between these two clubs.
ทั้งตัว mod base หลักนะครับ ตัว
Let's hope we get an entertaining game here.
ที ยู สิบแล้วก็เป็น mod LogoTv นะครับผมสำหรับ mod
Well, they fancy a short one.
เพิ่มเติมตอนนี้ที่ที่ผมเห็นออก มานะครับจะเป็นตัว
Delivery from Salah here.
mod
Oh, a really crisp effort, but just wide.
Hyper Motion นะครับ เวอร์ชัน ใหม่นะครับที่เป็นเวอร์ชันห้า ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวเวอร์ชันเก่านะครับ ผมได้ลองใช้แล้วมันมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเอาทิ้งไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะลองโหลดตัว Hyper นะครับ ตัว วี ห้า มาลองดูก่อนนะครับ ถ้ามันดีก็เดี๋ยวเอามาบอกเล่าให้กันฟังนะครับ แต่เท่าที่ลองเล่นในตัว วี สี่ มันไม่ค่อยโอเคนะครับ ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ ยังมี
Well, I think, Stuart, you have to feel for any defender charged with the task of keeping Mo Salah quiet.
ติด bug ในบางส่วนนะครับ ผมก็เลย ลบทิ้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใน การลง
He can be fantastic to watch.
mod base ตัว
Well, Derek, what confidence he's playing with at the moment.
ทียู สิบนะครับ แล้วก็ลงตัว
Second top scorer in the competition, and I expect him to have more impact again today.
LogoTv นะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์นะครับ
Liverpool corner given.
ทุกกำลังใจนะครับที่พูดคุยกันเข้ามาในช่องนะครับ ก็ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวผมเอามาบอกเล่าให้กันฟังแล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม